จดหมายจากคุณคุณอาหลานคุณยายแม่ฮาร์ด ตอน เธอไม่ได้โดนของ ส่วนผมหุ้นขึ้น อืม แล้วมันเกี่ยวอะไรเลย <laughs> กราบนมัสการกราบนมัสการ พระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงโลกวิทย์ฤทธิลงจินดาไมโลกธรรมหลานคุณยาย ขอรายงานตัวและขออนุญาตเล่าเรื่องราวอานุภาพของยายที่ลูกและครอบครัวได้ประสบมาครับ ลูกเข้าวัดมาตั้งแต่ปีสองห้าสามศูนย์ ครั้งหนึ่งลูกก็ได้พาน้าสาวเข้าไปกราบขอบารมีคุณยายเพราะน้ามีอาการของโรคแปลกๆเกิดขึ้น <laughs> แม้แพทย์เองก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นอะไร คือน้าจะมีการหวาดผวาและหวาดระแวงผู้คน นอนไม่หลับกระสับกระส่าย สงสัยเก็บโคตรเพชรไว้นะ <laughs> คงโตขนาดแตงโมเนี่ย <laughs> ไว้ใต้เตียงนะ มีความรู้สึกเหมือนจะมีใครมาทำร้ายตลอดเวลา แล้วในที่สุดเธอก็สรุป อาการของเธอเองเพราะหมอสรุปไม่ได้ <laughs> ว่าเธอโดนของ ไปปรึกษา หารือกับใครหลายต่อหลายท่าน โพลทุกสำนัก ต่างก็ลงความเห็น ว่า <laughs> โดนของชัวร์ ขอ confirm โอ้ แต่ก็แก้ไขอะไรให้ไม่ได้ทุกสำนักเลย นี่นะ สำนักเต้นบ้างสั่นมั่งเลยนี่นะ จนกระทั่งเมื่อมากราบคุณยายแล้วก็เล่าอาการท่านฟัง คุณยายท่านจะฟังนิ่งๆและ ให้คำตอบชนิด ฉีกโพล ทุกโพลเลยว่า คุณ คุณไม่ได้โดนของ คุณไม่ได้โดนของอะไรหรอกนะ ให้คุณไปนั่งสมาธิเยอะๆทำบุญเยอะๆเดี๋ยวก็หาย นี่จ้ะ <laughs> เหมือนพ่อน้อง น้องแพรวเนี่ย นี่เนาะ โรคอะไร กรดไหลย้อนสะอึก <laughs> ไปกินเฮโบบอยสิ แล้วก็สัมมาละหังไป <laughs> ไม่หายก็เอาเนเจอร์กิฟต์ <laughs> มันจะไหลย้อนกลับที่ตั้งเลย เออ เออ หายสะอึก แต่จะสะอื้นแทน แล้วงี้เนเจอร์กิฟต์มานานแล้ว พูดเล่นนะลูก เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินจริงๆ อ่ะแต่เนาะเออ น้ำเสียงท่านเปี่ยมเมตตาหนักแน่นและทรงพลังมากๆหลังจากนั้นน้าสาวก็ทำตามที่คุณยายบอก มาวัดทำบุญและนั่งสมาธิทุกวันอาทิตย์ แล้วอาการโรคต่างๆก็หายไปเฉยๆเลย อย่างอัศจรรย์ เพราะคุณยายท่านแก้ด้วย นี่นะ ที่ท่านฟังนิ่งๆนี่นะ ท่านก็เอาขันธ์ห้า เอากายของคนนั้นน่ะ กายและใจ นี่นะ เอาไว้ในกลาง องค์พระของท่าน ส่งกันต่อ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 ไปเลยนะ เออท่านฟังนิ่งๆไอ้นิ่งของท่านนี่สิสำคัญ นิ่งเป็นไม่ได้ เออ องค์พระท่านมาเยอะแยะเลย อืมพรึบเข้ามาเลยอย่างนั้นเลย นิ่ง เอออย่างงี้นะ นิ่งเป็นไม่ได้ถ้านิ่งจะเป็นอย่างนั้นทุกทีเลยเออถ้าไม่นิ่งมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น นี่นะ ต้องนิ่งๆนี่นะ <laughs> แล้วก็ ท่านก็จะไปแก้ที่ต้นเหตุ ไปดับที่เหตุ พอดับเหตุได้ผลก็ดับ อย่างนั้นแหละ แล้วเจ้าตัวก็ต้องประกอบเหตุนั่งสมาธิเยอะๆทำบุญเยอะๆ ท่านบอกเท่าที่ ผู้ไข้เนี่ยจะเข้าใจเท่านั้น ให้ไปนั่งสมาธิเยอะๆทำบุญเยอะๆคือใจจะได้นิ่งๆไง แล้วก็สั่งสมบุญไปด้วย บุญเท่านั้นที่จะต่อสู้กับวิบากกรรม ซึ่งเกิดจากผลแห่งบาปอกุศล ที่ตนเองทำเอาไว้ ยามที่อกุศลก็สิงจิตนี่นะจ๊ะ บุญเท่านั้นแหละ ถ้าทำสมาธิมันก็เชื่อมกันได้นี่นะ เห็นนั่นนั่งนิ่งๆกันเลย วุดไปนู่นเลยเออ ทำให้ผมเชื่อมั่น <coughs> เอาตายเผลอไปบอกโน้ตฮาวเขา กลัวไปทำมั่ง
อ๋อ อยากทำได้มั้ย
หืม หืม
อยากได้มั้ย
เอาไปทำให้หมดเลย
สาธุ
ศรัทธาคุณยายมากๆเวลามีบุญอะไรที่เนื่องด้วยคุณยาย ผมก็ทุ่มใจทำอย่างสุดตัวโดยไม่มีเงื่อนไข
สา
เพราะเวลาผมอธิษฐานขออะไรคุณยาย ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธเลยครับ
สา
มีอยู่ครั้งหนึ่งมีงานซึ่งเป็นทางมาแห่งเงินเสนอตัดสินใจทำถึงสองแห่ง เงินดีทั้งสองงานเลยโอ้ผมเลยเลือกลำบากลำบากมาก ลูกจึงอธิษฐานขอคุณยายขอให้ได้ทำทั้งสองแห่งเลย เพราะไม่อยากเลือก เออ และหลังจากอธิษฐานลูกก็ได้ทำงานสองแห่งแล้วก็รับทรัพย์สองเด้งเออ เป็นอัศจรรย์จริงๆเนี่ย ตอนนั้น หลวงพ่อมีบุญใหญ่สร้างมหาวิหารคุณยายอาจารย์ลูกก็ไปรอช้าเพราะรู้ว่าที่ลูกได้งานเพราะคุณยายช่วย ท่านช่วยหางานให้เนี่ยติดต่องานให้เสร็จเลย ไปถึงต้นตอเลย ของผู้ที่รับสมัครงานนี่เนี่ย เมื่อถึงงานของคุณยายลูกก็ต้องเต็มที่ เออ จึงตัดสินใจปิดบัญชี แบงค์แล้วเปิดบัญชีบุญนำปัจจัยทั้งหมดมาบูชาทางคุณยายและเป็นเจ้าภาพเสาเข็มคืนแก้วที่มหาวิหารคุณยายด้วยครับ สาธุโอสุดยอดเลย ท่านจะไปถึงผู้ที่สามารถตัดสิน เออได้นี่นะ ที่จะให้งานเลยนี่เนี่ย เออคุณยายท่าน สุดยอดเลยเนี่ย ไม่ต้องใช้มือถือ เออนี่เนาะ กฐินยายไปนี้ลูกก็พบความอัศจรรย์อีกรอบแบบสดๆร้อนๆคือ พอทราบข่าวบุญอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายลูกก็อยากทำบุญมากครับ เพราะในอดีตที่ผ่านมาบุญทุกบุญของคุณยายลูกไม่เคยพลาด แม้แต่บุญเดียวเลย
สา
แล้วก็ทำเต็มที่เต็มกำลังมาตลอด
สา
แต่ช่วงนี้ลูกกำลังสร้างบ้านที่คลองสองจะได้มาอยู่ใกล้ๆวัด จึงยังมองไม่เห็นทางเลยจะเอาปัจจัยที่ไหนมาบูชาทางคุณยาย มองไปมองมาก็เห็นแต่เงินที่ลงทุน ในตลาด หุ้น ซึ่งมีจำนวนมากพอสมควร แต่ถ้าขายตอนนี้ก็ขาดทุนอย่างเดียว เพราะดัชนีตลาดหลักทรัพย์ก็มีแต่ทรงๆสุดๆ ถ้าเอาพระพุทธศาสนาศาสนาประจำชาติเลยนะ ไม่ทรงไม่สุด เออ นี่นะจ๊ะ มีแต่สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆเออ ทรงสุดไม่มี มีแต่จะสูงส่ง ประเทศไทยจะเป็นปิ่นนานาประเทศทีเดียว เศรษฐกิจจะเฟื่องฟู นี่นะจ๊ะ แต่ถ้าไม่ขายก็เกรงก็จะไม่ได้ทำบุญใหญ่ แต่ก็ตัดสินใจว่าขาดทุนยังไงก็เอา ยอมขาย แต่จะไม่ยอมตกบุญ แล้วเราก็อธิษฐานว่าคุณยายครับ เราจะเอาเงินก้อนนี้มาทำกฐินเชื่อมสายบุญกับคุณยาย ขอให้ได้กำไรเป็นอัศจรรย์ด้วยนะครับ อืม อธิษฐานเสร็จก็ทำการส่งเอกสารการขายทั้งหมด แล้วก็แปลกประหลาดมหัศจรรย์ครับ ดัชนีของตลาดพุ่งขึ้นอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เออ ทะยานกันไปเรื่อยๆหุ้นตัวที่ลูกจะขายจากที่มันเคยซบเซา มากว่าสองปี กลับมีแรงไต่พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ จนเจ้าหน้าที่การตลาดโทรกลับมาบอกว่า พี่ พี่หมดสิทธิ์ขาดทุนแล้วแหละ ดัชนีหุ้นพี่สูงขึ้น และพี่กรุณาเขียนมายินยอมให้หักภาษี สามเปอร์เซ็นต์ จากกำไรในครั้งนี้ด้วยนะครับโอ้ ลูก ก็เขียนอย่างงงๆครูไม่ใหญ่ก็งงเพราะไม่รู้เรื่องหุ้น <laughs> ลูกปลื้มในความเมตตาคุณยายท่านมากๆแม้กำไรครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มากมายนัก แต่สิ่งที่คุณยายท่านมอบให้ลูกคือความปลื้มใจครับ ถ้าลูกเอาเงินที่ขาดทุนมาทำบุญคงไม่ปลื้มใจเท่านี้ แต่เมื่อคุณยายท่านเมตตาแสดงการรับรู้จึงทำให้ลูกปลื้มในบุญนี้มากๆเหมือนตอนที่ลูกได้เคยไปกราบอธิธาตของท่าน ปรากฏว่าในมือของลูกมีประกายเพชรมบมบแมบแมบเต็มไปหมดเลย ลูกกับคุณแม่ต่างดูมือกันด้วยความตื่นเต้นในอานุภาพของคุณยาย จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาลูกมั่นใจว่าคุณยายคอยช่วยเหลือลูกหลานท่านตลอดเวลา และถ้าใครตั้งใจจะทำบุญแผ่นทองเป็นทองแผ่นเดียวกับหลวงพ่อย่อมสำเร็จอย่างแน่นอนครับ โอ้โหสุดยอดเลยนี่กระมิตรฤทธิลงจินดาใหม่ลูกธรรมหลานคุณยายจ้า
สา
สาธุโอ พระคุณยายจ้า
ยกมือประนมน้อมก้มกราบารอาจารย์ผู้ให้ กราบลงแทบเท้าคุณยายผู้ให้แนวทางสร้างบารมี สอนให้เรารู้แหล่งความดีสร้างกุศลบุญบารมีเป็นผู้ชนี แห่งธรรม ลำลึกถึงบุญคุณยายเกื้อหนุนพระคุณยิ่งใหญ่ ชี้ทางสว่างสดใส ส่งเสริมบุญใหญ่มีคุณยายนำสอนให้เราเข้าสู่ทางธรรมเพื่อกุศลน้อมนำสร้างบุญติดตามคุณยาย น้อมบูชาธรรมพระคุณเลิศล้ำงดงามสมค่า คุณยายท่านมีเมตตาสืบสานวิชาจนแผ่ขยาย สอนให้เราหยุดอยู่ภายใน คอยสืบภายสารธรรมกายให้เป็นหลักชัย แห่งธรรม อีกร้อยหมื่นปียากที่จะมีครูดีเทียมท่าน พระคุณเผื่อแผ่ไพศาลเกินกล่าวบรรยายจากใจ ผู้พัน สูงค่าพระคุณอนันต์จะหาไหน ได้ปานทดแทนพระคุณไม่หมดสิ้นเลย
อืม เสียงไม่มีตกเลยนะ เด็ดสูงส่งกันไปเรื่อยๆสุปราณีชนะโลกนะ
สา